สวัสดีครับพี่น้องปลาไปแล้ว
เราเปลี่ยวใจร้อนแรง
เอฟ ซี มาเป็นระเบิดสมุทรสมุทรครับ โอ้เสียงดังพี่น้องครับ เอาเด้อ
เหมือนบุญบันดาลได้พบผ่านสาวเฒ่า
ลุงตู่โอ้ยังหลายเดี๋ยวลุงตู่สิถ่ายทอดบรรยากาศให้เบิ่งอย่างเดียวพี่น้อง
อายุเจ้าสี่สิบปลายไฟยังแหง
เสียงบ่ดัง การมาอยู่ในงานบ่ฮู้จักครับพี่น้องครับ
งามสำเขาสาวเจ้าปากแดงแดง
ตอนนี้ น้องเอิร์ดมาแล้วน้องเอิร์ดมาแล้ว
ยามน้องแต่งเสน่ห์แหงแทงใจ
น้องเอิร์ดครับ สวัสดีครับน้องเอิร์ดสวัสดีครับสวัสดีครับ
สาวสำนีสี่สิบปีน้องยังจบ หากได้พบน้องต้องเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงสิงามโสภากว่าสาวใด อายถึกใจคักฮักสาวเฒ่า
ผู้ใดพี่น้องผู้ใดครับเดี๋ยวผู้ใดเนี่ย
ห่างหรือไม่ตัวอายสิไม่เอา
เอากินไปหน่อย
คงสุดแสนมาได้เคียงคู่เจ้า วาสนา นับพาให้เฮา ไปหักสาวเฒ่า
น้องเอิร์ด
บ่ได้เจ้าคงอกแตกตาย อ่ะจัดให้แล้วนะครับเด้อเดี๋ยวช่วงลำเพลินเจอกันช่วงสองครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากนะครับสวัสดีครับ
อ้าว
คุณพี่อุดดี้ใช่ไหมครับ เหมือนบุญบันดาลได้พบผ่านสาวเฒ่า
เฮ้ย
อายุเจ้าสี่สิบปลายไฟยังแหงงามสำเขาสาวเจ้าปากแดงแดง ยามน้องแต่งเสน่ห์แหงแทงใจ
อ่าตามมาโฮกันเป็นพี่น้องครับ
สาวสมีสี่สิบปีน้องยังจบ หากได้พบน้องต้องเป็นสาวขึ้นใหม่ เจ้าคงจะงามโสภากว่าสาวใด บุญพลายถึกใจคัก ฮักสาวเฒ่า
เอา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ห่างหรือไม่ตัวอายสิมาเอา คงสุดแสนมาได้เคียงคู่เจ้าวาสนา นำพาให้เฮา ไปหักสาวเฒ่าบ่ได้เจ้าคงอกแตกตาย สาวเฒ่าสาวเฒ่าจัดให้สาวเฒ่าอยู่ในไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อ
เออ น้องอะไรน้องอะไร น้องอะไรครับ
ชื่อจริงค่ะ
อะไรนะ
น้องจริง
น้องหญิง เออรถตู้สภาพแล้วบรรยากาศอาอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะไม่อยากว่าอะไรพี่น้องครับเนาะอย่างเดียวพี่น้องครับโอ้ยเจ็บคอครับพี่น้องครับ เสียงมันดังแห้งครับ
ขออนุญาตพี่น้องครับอ่ะถอยมาข้างบนจากหน้อยห้องโฟกัส
มาเบิ่งน้องนี่เอ้ารู้จักกันนานแล้วยังไงน้องเนกับน้องฟ้าหลวงครับพี่น้อง
ขอบคุณรางวัลนำใจนะครับ ไปกินไปเที่ยวไปดูรถ
จาก เลยค่ะ <laughs>
อ่ะอ่ะ
ธวัชชัยใช่ไหมครับ
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
รู้จักกันเมื่อกี้นี่
สายจวดเอาพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้องทางด้านหน้าเวทีพี่น้องที่อยู่ในไลฟ์สด
บ่ เอาไม่ได้ขึ้นเหรอ ขึ้นแล้วบ่โอ้
นะครับขณะนี้ชื่อว่า
น้องเนนี่เลยจ้ะ โอ้เนนี่นี่
นะครับสองเสี่ยวสายจวดช่วงแรกนะครับ
เอ
เดี๋ยวช่วงสองเจอกันช่วงลำเพลินเอาในตอนนี้ว่าเป็นการเสียเวลาครับพบกับศิลปินนะครับ
อจวดๆครับอันนี้ได้ขึ้นเวทีไหมวันนี้ ขึ้นไหม ขึ้นหรือยัง ขึ้นแล้วบ่
ทายาท
จวดๆจะได้ไม่ได้ทายพี่น้อง
เพชรลำเพลิน
ไปเฮ็ดธุระครับมาพนันครับพี่น้อง
หรือทายาทนามวงศาสายจวดโดยตรงครับ
เอาโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวลงตัวสภาพเบิ่งบรรยากาศ
นะครับ
นวสนวส
ไปเลยนะ น้อง
สา
<laughs>
เติร์ด
มสาวสามสาวเอ้าช่วงนี้เพื่อเป็นการเสียเวลาอาจารย์ไป
น้อง ฟ้าหลวง น้องเนเน่ครับพี่น้องครับเอาจวดๆครับมาครับ
จับไป
วันนี้ยังไม่เห็นน้องต้อมเลยนะน้องต้อมไปใส่น้องต้อม สวัสดีน้องฟ้าน้องพี่มาเลยครับ น้องต้อมเป็นไรน้องต้อม
น้องต้อมแต่งตัวเดี๋ยวจะเสร็จแล้วเดี๋ยว
ป้า ใครทำพวงมาลัยก็สวยเลย พี่มารีบอ่ะ
ค่ะ
ป้า คิดได้ยังไงพวงมาลัยคือเท่เลยว่ะ
ทำครั้งแรก
ฮะ
ทำครั้งแรก
ว้าวสุดยอดสุดยอดสวยสวยสวย ผ่านผ่านผ่านเลยนะครับ จวดจวดน้องต้อมไปน้องต้อม
อยู่ข้างใน
แต่งหน้า
กำลังกำลังใส่ชุดค่ะ
โอ้
น้องต้อมกำลังใส่
โอเคโอเค จวด งามมาพี่น้องงามมาครับสาวจากฝั่งซ้ายครับพี่น้องครับ รอพี่มะลิจากสปปลาวครับพี่น้องจวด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 
ทายาทเพชรลำเพลิน
เอา
ตัวเป็นตัวน้อยอายุสิบ
เดี๋ยว ขออนุญาตถามช่องหน่อยคือคือกดคือไม่เห็นช่องชื่อช่องว่ายังไง
มารีสาวผู้ไทยค่ะ
บริษัทคนไทย โอเคโอเค กดหลายรอบเราไม่เจอสักทีนะเออเดี๋ยวโอเคติดตามให้ครับผม อะไรน้องฟ้าน้องฟ้าครับ
ใจผ่านทางบัตรกลุ่มปิดนะคะพี่น้องคะ กำลังขายบัตร <laughs> ขอขอกำลังใจเป็นทางบัตรผ่านทางบัตรกลุ่มปิดนะคะ ทุกคนค่ะ อย่างน้อยๆให้ถึงหนึ่งพันท่านนะคะ ทุกคนค่ะ อ่า ถือว่าเป็นการ
ไปใส่ต้อนนะพี่น้องครับเดี๋ยวพาเรามาบรรยากาศจะไรนะพี่น้องเด้ออ้าวตามมาพี่น้องครับ เฮ้ยข้าวต้มกินได้เบิร์ดขึ้นครับพี่น้องตอนนี้กำลังตั้งข้าวต้มอยู่
โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ต้มหมอสอง
ช่วยครับพี่น้องช่วยครับ แม่ครัวตัวยง บอยไม่เป็นบอยใช่ใช่นะบอยครับ ทีมงานจากโอเคครับผู้ช่วยพยาบาลสุวรรณาจาสุพลอ้าวอ้าวทำอะไรอีกแล้วทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
อยากฟังเสียงหัวใจตัวน้องผูกใจโตบ้างไฟแสนปวดให้ไปอยู่หัวตั้งใจของอายต้องหัวใจชายให้มัน น้องเจ็บต้องจำบ่ลืมได้เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน
เพชรลำเพลิน จวดพี่น้อง
เอาไปพวงมาลัยพี่น้องครับ พวงมาลัยสายจวดพี่น้องอันนี้ อ่าครับพี่น้อง เบิ่งครับ ของผู้ใดพี่น้องครับ ของผู้ใดของผู้ใดครับพี่น้องครับเนี่ย
หอยยอด
พี่น้องเบิ่งครับจากผู้ใดจากผู้ใดจากผู้ใด โปรดติดตามตอนต่อไปครับว่าพวงมาลัยของผู้ใดพี่น้องครับอ่าของผู้ใดเนาะนะครับพี่น้องของผู้ใดเนาะครับนี่ จวดพี่น้องครับ โอ้
ใจหามอนปวดร้าวใน
พวงมาลัยผู้ใดเนาะว่ะ
สวงดาอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวง
จับไปหน่อยจับไปหน่อย
น้องเลยทวง
จับไปหน่อย
คนที่เคยสัญญา
มาจับฟังนี้มาจับฟังนี้จับฟังนี้
พี่จ๋าถึงยามเมื่อพี่ไกล นัดได้แล้วทำไมไม่ มาได้ยินเสียงวิหกนกกา ทำเพื่อเหมือนว่าจะ ฤดูกาลของเดือใหญ่น้องมา
ถือหน่อยถือหน่อยถือหน่อย
ปวดคอขาดึงภาพจะบึงไปกับพนาวันไอ้บ้านหัวใจขึ้นคงน้องที่คอยก็น้อยก็ใหญ่มองหาไงนั่นแม่นบ่เห็น
ครับผม
จะเป็นไหลเต็มตายา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพอแล้ว
ทั้งน้ำตาไหลอาบดินโคลน
กำลังเห็นพวกนึงครับพี่น้องครับ กำลังเห็นอีกพวกนึงครับ
คิดฮอดเด้
จะเป็นพวกอะไรของผู้ใดตัวที่ตามตอนต่อไปครับพี่น้องครับจวดจวดจวด
เคยกอดในวัน อกแขนนวหนงเดินดูดงพงไพร
ครับ
กระบายองค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้ความหักมาลงเท้าย้อนผู้เบาเข็มมาราชใจดำอายบ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ้ยสั่งมาเป็นสีลีสายลมเบบีน้องนี่ยังเฝ้ารอคอย
งานแต่พี่น้องผู้ใดครับเนี่ยผู้ใดงานเลย
ขออยากอ่อยเอิญนุ่งเงินหาว่าจะบ่แม่นทางไง ลืมไปอยู่สาวอื่นทางไกลทุกข์ใจใด เดินทางนอกนอกตีบอยดังมาบ่อยบอกว่าละไว้ไว้ไว้ใจน้อยแม่งดังจริงพี่น้องลองต้องมวยใจ อยู่ในหมอลำเป็นกำลังตำนงตำป่าตำดอนทางภูเขาลงพาผู้แก้มพลันคืนมานอนมางอนห้องแก้มมานอมางอนห้องแก้มมานอไอ้คนอ่อนตอนอายเคยดองโด สายลมตอนผู้ดังดังสายลมตอนผู้ดังดังดังผู้สาวบ้านอายเนาเนาเสียงอาสาวน้ำลมเยอะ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 
ลงมาลงมาลงมา
เยอะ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 ได้ยินเออแม่บ่นอน้องมารอเพื่อนไทยเก่าท่านกับเฮาอย่าให้เพมาให้ขึ้นมาดังดีเหมือนเดิมดีเหมือนเดิม
บรรยากาศหน้าเวทีครับพี่น้องบรรยากาศหน้าเวที
ตัวน้องเป็นสาวรุ่นราวอ้ออ้อหุ่นห้างก็มาเบามาต้องมาตอม อีแม่น้องขามละเปิ้นตึงบ่ยอมมาตึงให้มาตอมตึงบ่เฮือ
โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องทำงานเด้อ ความเคลื่อนไหวบนหน้าเวทีครับพี่น้องครับ
เป็น
เบิ่งกันแล้วมาแล้วครับอยู่ดีแม่
แต่คนมาขอย
ปีช่วงนี้ต้องกันไป
เนื้อบ่าวตาย บ่ว่ามาคงบ่ว่าบ้านนอกบ่าวมาโอมายอกตัวน้องก็เขินจะบอกอีแม่ จะไปทางเมืองกลัวได้เขินเตือนละกลายเป็นสาวเต้าสาวน้อย